สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาสวนของเรานะคะ สวนยางพาราของเรานะคะ พบกับช่อง jarunee channel นะคะ เก็บขี้ยางนะคะ ในยุคโควิดเราต้อง ป้องกันนะคะ นี่ค่ะ กำลังจะเก็บนะจ๊ะ วันนี้พามาชม บรรยากาศสวน สวนของเรานะคะ นะคะ นี่นะคะ กำลังจะเก็บวันนี้นะคะ ว่าจะเก็บ ขายมื้อนี้นะจ๊ะ แต่ว่าราคาโลจักบาทก็ยังบ่ฮู้นะจ๊ะ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่กับ ช่องจารุณีชาแนลนะจ๊ะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ